สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วย TEAPOT วันนี้เรามีไอเดียชวนทำบาร์คอนเฟลกช็อกโกแลตกานาชมาฝากกันค่ะ เป็นขนมง่ายๆที่ทั้งกรอบหอมหวานหนึบเบาๆ เมนูนี้ทำง่ายไม่ต้องอบใช้วัตถุดิบน้อยทำง่าย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเริ่มจากการทำคอนเฟลกกันก่อนค่ะ เริ่มจากใส่ดาร์กช็อกโกแลตละลาย ลงในคอนเฟลกบดหยาบคนให้เข้ากัน นำใส่ลงในพิมพ์กดให้แน่น นำเข้าแช่เย็นพักไว้ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำคาราเมลกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงในภาชนะตามด้วยน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ รอจนละลายและขึ้นเป็นสีน้ำตาล เติมทีพอตข้นหวาน ช่วยทำให้คาราเมลเนียนนุ่มละมุน คนให้เข้ากัน ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนให้เข้ากัน เติมเนยสดคนให้ละลาย เข้ากันอีกครั้งแล้วปิดไฟ ราดคาราเมลลงบนคอนเฟลกเกลี่ยหน้าให้เรียบ เตรียมไว้ค่ะ เรามาทำช็อกโกแลตกานาชกันค่ะ ใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงในภาชนะ ตามด้วยนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ช่วยให้ช็อกโกแลตกานาชข้นและหวานมันขึ้น นำขึ้นตุ๋นพอละลาย เติมเนยสดชนิดเค็ม คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดี ราดช็อกโกแลตกานาชลงบนส่วนของคาราเมล เกลี่ยหน้าให้เรียบโรยหน้าด้วยอัลมอนด์สับหยาบและเกลือเม็ดใหญ่เล็กน้อย นำเข้าแช่เย็นให้ช็อกโกแลตเซ็ตตัว พร้อมเสิร์ฟค่ะ บาร์คอนเฟลกช็อกโกแลตกานาชสูตรนี้ต้นทุนไม่สูง 1 สูตรทำได้ประมาณ 14 เสิร์ฟ ต้นทุนอยู่ที่เสิร์ฟละ 21 บาท 49 สตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ